สวัสดีครับผม สวัสดีจากร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสินค้านะครับ ว่ามีตัวไหนเข้าใหม่บ้างนะครับผมใครที่กำลังหาเครื่องเสียงนะครับผมออกพรรษานี้ขอให้ทุกท่าน มันมานงานนะครับ งานหลายๆนะครับผมที่เหรียญเครื่องนะครับผม สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นดอกลำโพงมามากมายนะครับ วันนี้ นี่ครับเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผมตัวนี้เป็น รุ่น Neo สิบสอง นิ้วนะครับ ท่านไหนที่ชอบอ่าแม่เหล็ก Neo ความถี่ไวๆเสียงดังๆ ดังชัดๆ ไวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวนี้มานำเสนอนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ว่าจะเด็ด
รุ่นใหม่ล่าสุดครับ
ตัวนี้มารุ่นใหม่ล่าสุดนะแกะเบิ้ง จัดโปรให้พี่น้องงามๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
ราคาแสบดากไปเลยเนาะ
จัดไป อะไรจัดโปรออกพรรษาบ่พี่
เออราคาออกพรรษา
อืม
เอา ตัวแกะทั้งหลังด้วยนี่รอบหลัง แกะดาก
ฟังหมด
นี่ครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับผมตัวนี้ จัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับช่วงเดือนนี้นะครับเดือนนี้นี่เป็นดอก นีโอนะครับดอกนีโอนะครับนี่นี่ สวยๆครับนี่เห็นปะงามๆครับผมสิบสองนิ้วนีโอนี่แม่เหล็กเบิ้งเบิ้งเบิ้งแม่เหล็ก นี่ครับ สิบสองนิ้วนีโอนะครับผม ทนความร้อนได้สูงนะครับตัวนี้นี่ งานประกอบสวยๆนะครับผมงามๆนะครับ นะครับ นะครับ ราคา เขาขายจะขายเท่าไหร่นะจาก จากดอกละสองพัน หกร้อยบาทลดเหลือเท่าไหร่
ซอ
เอาไปพัน
หนึ่งพันเก้าร้อย
หนึ่งพันเก้าร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับผมเอาไปเลยนะครับ
หนึ่ง
ลดจากสองพันหกนะครับผม เรามาขายวันนี้เดือนนี้นะครับผม มีไม่กี่ดอกครับผมมีมียี่สิบดอกประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบดอกนะครับยี่สิบดอกว่าเอามาจัดโปรให้พี่น้องนะครับผม
ยี่สิบดอก
ตัวนี้เอาไปเลยหนึ่งพัน เก้าร้อย
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม
หนึ่ง
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ดอกนีโอสิบสองนิ้วมือหนึ่งแกะกล่องนะครับ มือหนึ่งแกะกล่องนะครับนี่เห็นไหมสวยๆนะครับผม นี่เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับผมนี่
ชัดเจ๋ว
ดอกนีโอสิบสองนิ้วนะครับผมตัวนี้เป็น ตัวใหม่นะครับผมเป็นรุ่นใหม่เรามาจัดโปรให้พี่น้องนะครับผมตัวนี้สวยๆเลยใครที่ชอบของเบานะครับผม ตัวนี้กี่วัตต์นะตัวนี้ หก ตัวนี้หกประมาณหกร้อยวัตต์นะครับหกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้นะครับผม วอยเจ็ดสิบห้า นะครับนี่เขาบอกสเปคมานะครับ ตัวนี้นะครับผมเอาไปเลยเท่าไหร่
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนีโอ สิบสองนิ้วนะครับใครที่อยากใช้ดอกเบาๆนะครับราคานี้หายากนะครับตัวนี้
มีอยู่
ปกติ สองพัน ขึ้นนะครับผม สองพัน ถึงถึง สามพัน นะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่าใครที่ กำลังหาดอกนีโอนะครับผมจัดไปเลยนะครับ โปรถึงวันที่สาม สามสิบ ตุลานี้นะครับ สามสิบ ตุลานี้ก็คือหมดโปรจะขึ้นไปราคาเดิมนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับผมร้านมิกมิวสิกอำเภอนางรองครับผมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะครับผมใครที่กำลังหานะครับผม ดอกไอ้บ้าก็ยังยังมีโปรนะเจ๊ป่ะมาเบิ่งเพิ่นดอกไอ้บ้า
นี่ครับตัวนี้อยู่
นะครับ
ไหนครับอยู่นู่นครับตัวนู้น
เดี๋ยวจะเอาโปรมาฝากนะครับ นี่ ดอกไอ้บ้าก็ยังมีมีโปรเหมือนเดิมนะครับ ครับผม ดอกฟรีกับมีโปรเนาะดอกฟรีกับอยู่
ปูก็ยังมีเหลืออยู่
อยู่ ดอกละสองพันหานะครับสองพันหาถึงเดือนนี้นะครับผม นี่ครับผมดอกละยกคุณเพิ่ง ดอกละสองพันห้าร้อยบาทเนาะสิบแปดนิ้ววอยสองนิ้วพันสองร้อยวัตต์นะครับนี่ นะครับผมเย็บขอบนะครับผมกันน้ำนะครับกันน้ำด้านหลัง แม่เหล็กสองก้อนนะครับ
เดี๋ยวพี่ <laughs> พลิกฝั่งนี้
แม่เหล็กสองชั้นนะครับผมแม่เหล็กสองชั้นนะครับ พันสองร้อยวัตต์นะครับผมหนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับวอยสี่นิ้วนะครับผมยังอยู่โปรอยู่ที่สองพันห้าร้อยบาทต่อดอกถึงสามสิบตุลานี้นะครับมาอีกรุ่นหนึ่ง
ไหน
นั่นนั่นรุ่น อ่าแม่เหล็กสองชั้นนี่ครับ อีกรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่น พิเศษนะครับผมรุ่นแม่เหล็กอู้หนักมากเลยเนาะจะเด็ดแม่เหล็กสองชั้นนะครับตัวนี้นี่
หัวทิ่ม หัวจะทิ่ม ไม่เหล็กใหญ่ด้วย
ใหญ่ๆเลย นะครับตัวนี้ก็เย็บขอบเหมือนกันนะครับผม
เดี๋ยวพี่จะเพิ่งพลิก
เย็บขอบเหมือนกันนะครับเย็บขอบจะมีกระดาษดำกับกระดาษเขียวนะครับ ตัวนี้ก็คือจัดโปรจาก สี่พันสองร้อย ลดเหลือ สามพันเจ็ดร้อย นะครับถึงสามสิบตุลานี้นะครับตัวนี้เหมือนกัน นะครับรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ดอกลำโพงไอ้บ้านะครับผมจัดโปรอยู่ที่จาก สี่พันสองร้อย ลดเหลือ สามพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้โปรก็ มี ดอกลำโพงสิบแปดนิ้วแล้วก็แม่เหล็กนีโอสิบสองนิ้วแล้วก็เป็นแม่เหล็กตัวนี้เนาะ นี่เอาตัวนี้มาเบิ้งตัวนี้ก็มีโปรเด้ ดอกสิบสองนิ้วแม่เหล็กนะครับดอกสิบสองนิ้วแม่เหล็กเอาลงมาเบิ้ง นี่ครับสิบสองนิ้วแม่เหล็กตัวนี้นะครับ เป็นโครงหล่อนะครับผมเป็นโครงหล่อตัวนี้ก็มีโปรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แม่เหล็กนะครับผมนี่สวยๆนะครับ มีโปรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้หกร้อยวัตต์นะครับหกร้อยวัตต์นี่เป็นแม่เหล็กใหญ่นะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับ โครงหล่อนะครับผมจัดโปรอยู่ที่จาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม
ปาดโอ้โห
ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนาะเขาขาย
คือรถลายเถอะ
อ่าลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้แม่เหล็กเหมือนกันนีโอก็ลดแม่เหล็กก็ลดนะครับใครสนใจก็สอบถามมาได้ร้านมิกมิวสิกอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเบอร์โทร
ของแท้
ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สอง นะครับผม ฝากโปรประมาณนี้เสียงแหลมกัน
ครับ
ยังมีปะ
แหลมเบิดแล้วพี่
เสียงแหลมเดี๋ยวเดี๋ยวก็
แหลมไม่พอขาย
มีโปรคือกันเด้ อืม
รอของ
เสียงแหลมยังไม่เข้านะครับผมรอของก่อนตัวตอนนี้ก็มีของอ๋อที่โปรที่เราจัดไปก็ประมาณนี้นะครับ
รอของ
ใครที่กำลังหานะครับผมดอกลำโพงไว้ใช้งานนะครับผม ครับผมก็สอบถามมาได้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมใครสนใจก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สอง ครับผมหรือ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์ก็เบอร์โทรนี้แหละครับผม ก็สอบถามมาได้ครับ สวัสดีครับ